สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการใส่แผ่นเสริมทักษะนะครับผมว่าตัวละครแบบไหนควรจะใส่ของแบบไหนนะครับผมมาดูกันเลยมา เริ่มจากแผ่นแรกนะครับผม แผ่นต่อต้านนะครับผมผมลองถอดก่อนนะ ว่าแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะให้พลังงาน ค่าพลังลบเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมซึ่งแต่ละแผ่นมันก็ให้แตกต่างกันนะพลังลบมากหรือน้อยนะครับผมเรามาดูอันแรกนะแผ่นต่อต้านนะครับผม เพิ่มเท่าไหร่นะลองฝังดูนะครับ เพิ่มมา 60,000 เลยนะครับผม ถ้าเกิดเราเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนมาเป็นอีกแผ่นหนึ่งพลังก็จะลดนะครับหรือเปลี่ยนเป็นอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นกำแพงแข็งเลยนะครับดูแผ่นต่อต้านนี้นะ เพิ่มมา 10,000 นะครับ เรามาดูอันนี้นะครับ เรามาใส่แผ่นเจาะเกาะเลยนะครับผม เพิ่มมา 60,000 นะครับผม ถ้าเปลี่ยนอีกอันนึงก็จะพลังงานก็จะลดตามนะครับผม มาอีกอันนึงก็จะลดนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแผ่นทักษะแต่ละแผ่นเนี่ยมันเพิ่มพลังไม่ได้เท่ากันนะ มาดูอันนี้นะครับโอ้อันนี้เพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับผม แผ่นเจาะเกาะนี้แสดงว่ามันเหมาะสำหรับด้วงเลยนะครับผม อันนี้เป็นแผ่นที่เพิ่มเกาะหรือว่า HP นะครับ ซึ่งมันก็ให้พลังงานแตกต่างกันนะครับผมแบบอันนี้ก็เพิ่ม มาแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ เอาใส่แผ่นนี้นะ นี่ก็เพิ่มมา 20,000 นะครับผม ถ้ามาใส่อีกแผ่นล่ะแผ่นนี้ เพิ่มมา 40,000 นะครับ ลองมาใส่แผ่นกำแพงดูเพิ่มมา 70,000 นะครับผม ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังที่แตกต่างกันนะครับแต่ที่ผมจะแนะนำก็คือแบบใส่ที่เป็นออฟที่มันใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันจะเพิ่ม พลังลบอย่างมากเลยนะ
ああ、期待してるぜ。
มาดูของสายต่อสู้บ้างนะครับผมสายต่อสู้ผมแบบกาโร่นะครับผมจะเน้นแบบแผ่นทักษะที่เหมือนกับ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。それまで調子に乗らせてもらうぜ。
ชุดป่าเถื่อนนะครับผมตัวนี้มันก็จะเพิ่มเวลาแบบติดสถานะรับ damage หรือว่าสาหัสเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีกนะครับผม โดยเฉพาะแบบตัวแบบหน้ากากหวานบีสคิงหรือว่ากาโร่นะครับผมหรือว่าตัวที่มันทำให้ติดสถานะ รับ damage หรือว่าสาหัสนะครับผมแนะนำให้ใส่ของชิ้นนี้นะ
僕は正義の味方だ。
แบบหน้ากากหวานเนี่ยนะครับผม กดผิดนะครับ โอเคตรงนี้นะครับผมก็จะใส่แผ่นเกียรติ นะครับผมแผ่นเกียรติเลเวล5นะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬもの。
บีสคิงนะครับผมใส่เลเวล 4นะครับผมเพราะว่าผมมีแค่เหลืองเลเวล4ดูนะ
何それ、くだらないな。
ซึ่งตัวละครหลักๆของผมก็มีประมาณนี้นะครับ
地上人ども。俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แบบ tank top เนี่ยผมก็จะใส่เป็นแบบ กึ่งแท้งกึ่งโจมตีนะครับผม เพราะว่าผมจะเอามาล้วงตัวข้างหลังด้วยนะครับผม ก็จะเน้นถูก critical ลดลงนะครับ 15% ซึ่งส่วนดาบนี้นะครับผมมองว่ามันดีมากเลยนะ เพิ่ม HP แล้วก็โจมตีด้วยนะครับ มาดูแผ่นการุณนะครับผม แผ่นการุณนี่เหมาะสำหรับตัวที่มันเกิดการกระหน่ำนะครับผมแบบใส่ให้คอบาคุซันที่กระหน่ำทั้งทีมเนี่ยก็ถือว่าแบบ เพิ่ม damage การโจมตีอย่างมากนะครับผมถ้าใส่แผ่นการุณนะ ต่อมานะครับผมเป็นแผ่น ละห่ำนะครับผมแผ่นละห่ำเนี่ยนะครับผมเป็นการที่เป็นตัวละครที่แบบใส่เป็น ตัวกัดกร่อนหรือว่าตัวที่ burst damage ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบ วัคซีนแมนหรือว่าเป็นราชาทะเลลึกหรือว่าเป็นเจ้าคอมบุหรือว่าเป็น อะตอมิกอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันเหมาะนะต่อมาเป็นแผ่นโคมแฝงนะครับผมก็จะเน้นแบบบทขยี้นะตัวที่เหมาะตัวแรกเลยนะครับอะตอมิกครับ หรือว่าเป็นเจ้าบอลทองนะครับผมเวลามันตีติดบทขยี้มันก็จะเสริม damage ไป 7,500 เลยนะซึ่งมันเยอะมากนะครับผมต่อไปเป็นแผ่นโคมดาบนะครับผมแผ่นนี้เหมาะสำหรับสายโจมตีและสายไม่โจมตีนะครับผมเป็นสายที่เพิ่ม damage นะครับผมพลังโจมตี pure ๆเลย ต่อมาเป็นแผ่นทะลุผมขอเรียกว่าแผ่นเจาะเกราะแล้วกันนะครับผม ซึ่งแผ่นนี้ก็จะเวลาโจมตีก็จะถูกต้านทานลดลงนะ ก็เหมือนกับเราตีเจาะเกราะนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมแผ่นแน่วแน่นะครับผมเมื่อติดทนทานเนี่ยนะครับผมมันก็จะดีใช่ไหมล่ะตัวที่เหมาะสมนะครับผม โกเฮสึครับและซูเปอร์ดาร์คชายและอีกตัวนะครับผม
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ราชาซีฟู้ดหรือว่าราชาทะเลลึกของเรานะครับ มาดูโกเฮสึนะครับผมมันมีการเอฟเฟกที่ติดต่อต้านไว้นะผมว่ามันเหมาะสำหรับแผ่นนี้อย่างมากเลย ติดฐานะทนทานนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมแผ่นทรหดนะครับผมแผ่นนี้สามารถเอามาต้านทาน damage เพิ่มเติมนะครับผมใส่ให้ตัวแท้งก็ได้ใส่ให้ตัวที่สายโจมตีของเราที่มันตัวบางๆก็ดีนะครับผมทำให้ ตัวที่เราใส่เนี่ยมันอึดถึกทนมากขึ้นนะครับผม ต่อไปเป็นแผ่นต่อต้าน นะครับผม อันนี้แผ่นต่อต้านนะครับผมคือต้านทานอัตราต้านทานมากขึ้นนะครับผมตัวที่เหมาะที่สุดก็คือผมแนะนำเป็นสายแทงนะครับ อย่างซูเปอร์ดาร์กชายแทงท็อปหรือว่าโกเฮสึนะครับ หรือว่าราชาซีฟู้ดก็ได้นะ มันก็ ทำให้ตัวละครแท้งฝ่ายเราเนี่ยอึดถึกทนและมีการต่อต้าน damage มากขึ้นนะครับผม ต่อมาเป็นแผ่นกำลังนะครับผม แผ่นกำลังเนี่ยนะครับผม ก็จะเพิ่มทั้ง HP แล้วก็พลังโจมตีขึ้นมานะครับผมแผ่นนี้ก็จะเหมือนกับแผ่น คมดาบนะครับผมแต่คมดาบมันเพิ่มแค่พลังโจมตีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพิ่มเลเวล4มันก็มี HP เพิ่มขึ้นด้วยนะ ซึ่งแผ่นเสริมกำลังก็จะมี HP กับโจมตีนะครับผมมันก็จะสลับกันนะครับผมคือว่ามันเป็นคู่แฝดกันนะ
聞かれなかったからだ。おう、先手必勝よ。
俺は強者しか認めん。
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
今日の目的は皆殺しじゃ。
ああ、期待してるぜ。
อันนี้ก็คือ เซตที่ผมใส่ทั่วไปนะครับผมใส่แผ่นทักษะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ประมาณนี้นะครับผมส่วนขั้นสูงผมยังไม่ได้สามารถ ใส่แผ่นได้เนื่องจากมันใช้การอัพดาวค่อนข้างเยอะนะครับผม1 ช่องใช้
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
15 การ์ดอัพดาวนะครับผมซึ่งเกมนี้การใช้การ์ดอัพดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมขอให้ทุกคนเก็บการ์ดอัพดาวไว้ด้วยนะครับผมอย่าไปอัพเล่นให้มันหมดละ เดี๋ยวก่อนจากกันนี่นะครับผมขอลองสู้กับบอสโบลอสโชไปก่อนนะครับผม ว่าตอนนี้ทีมของผมเนี่ยทำ damage กับบอสโบลอสได้ขนาดไหนแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากซูเปอร์ดาร์คชายเป็นแทงท็อปนะครับผมเพื่อเป็นการไถ เจ้า
終わりだ。
เกนริวกันชุบนะ หลังจากนั้นให้กาโร่ปล่อยหมัดไปนะครับผม
くとば。
โดยที่ผมจะไม่ตีเจ้าเกนริวนะครับผมจะตีเจ้าโกลีบาสหรือว่าเจ้า เมลซากาดนะครับผม โดยจะให้เจ้าหน้ากากหวานตีแค่โกลีบาสกับเมลซากาด2ตัวก่อนนะครับผม ส่วนเจ้าเกนริวกันชุบเนี่ยผมจะให้แทงท็อปไถนาใส่เขาไปตายนะครับผม โอเค โบลอสเตะมานะครับผม ให้กาโร่สับไปนะครับ โดยผมจะให้ซอมบี้แมนสลับใช้ ulti นะครับผม โอเค ตอนนี้ให้ซอมบี้แมน heal ทั้งทีมไปก่อนนะครับ
終わりだ。
กาโร่ปล่อยหมัดไป
くとば。
โอเคครับ โกลิบาสจะตายแล้วนะ ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นเพื่อ heal ทั้งทีมไปครับ หวนไปครับหน้ากากหวานเก็บแมวสกาดครับ 1 2 3 4 5 โอเคครับ จะตายแล้วนะ เมื่อโกลิบาสและ เมลซากาดตายนะครับผมก็จะให้หน้ากากหวานตีเจ้าปลาหมึกนะครับผม โอเคครับ พลังจิตก้อนหิน ลมหายใจโกรธโอเคครับ นี่ที่ผมเอาแฮงคอปมานะครับผมให้มันกางโล่ให้เพื่อนแถวหน้าด้วยนะมันจะได้ อึดถึกทนมากขึ้นนะครับผมแฮงคอปถ่ายไปครับ
終わりだ。
โอเคครับปล่อยหมัดไปครับ
くたばれ。
ซอมบี้แมนครับตีธรรมดาพอครับให้เกิดสถานะรับ damage และให้บีคิงกวนนะครับผม ต่อไปหน้ากากหวานจิ้มไปโอเคครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้กาโร่โจมตีธรรมดาก็พอแล้วนะครับผม ผมก็ใช้ combo นี้ตีจนจบนะครับผมผมขอกดข้ามนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป มาดู damage ครับโอเคครับผมได้ damage ประมาณเท่านี้นะครับผม โอเคอันนี้คือของคุณกายหงิดตีนะครับผมทีมเซตของคุณกายหงิดนะ เน็ตช้านะครับรอแป๊บนึง นี่ก็คือเซตของแฟลชประกายแสงของเขานะครับผม เรียกว่าได้ว่าใส่สุดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวเลยนะครับ กาโร่ของเขา เน็ตช้าอีกละ ตี800,000นะครับพระเจ้านี่มันกาโร่ระดับพระเจ้าชัดๆถือว่าตีแรงมากๆเลยนะครับผม กาโร่ของ กายหงิดนะครับตัวนี้ ตีแรงมาก800,000ก่อน ตัวต่อมานะครับ Beast King นะครับผมที่กายหงิดเพิ่งปั้นมาตีบอสนะครับผมพลังเท่าไหร่ครับ โอ้โห ตี400,000นะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมแสดงเขายังปั้นไม่สุดนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ต่อทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ